สวัสดีครับ ผมนาย Alongkorn Khongyuen รหัสนักศึกษา 67141301098 ครับ มาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย ชั้นปีที่ 1 วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องความสำคัญและความจำเป็นของการแนะแนวในสถานศึกษา การแนะแนวหมายถึงกระบวนการทางการศึกษาที่ช่วยให้บุคคลรู้จักและเข้าใจตนเองและสิ่งแวดล้อม สามารถนำตนเองได้ แก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง และพัฒนาตนเองได้ตามศักยภาพ ปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม การแนะแนวนับเป็นว่าเป็นการที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ตลอดเวลา แนะแนวมีประโยชน์มากมาย ดังนี้ 1. ช่วยให้นักศึกษาหาความรู้อย่างถูกต้อง มีวิธีทำให้เกิดประสิทธิภาพในการเรียนการสอน 2. ช่วยให้นักศึกษาสามารถเรียนไปตามความถนัดของตนเอง สามารถเลือกวิชาตามความรู้ความสามารถของตนเองได้ 3. ช่วยให้นักเรียนรู้จักคิดและเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน